วันนี้เราไม่ง่วงเลยปะคำเนี้ย
โอ้โห
เออ เรากำลังจะทำชาบูกิน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็8:13
8:13
แต่ว่าวันนี้เรียน8:30แต่ว่ามีเราสองคน คือเราควรทำยังไงคะ ไม่ใช่อะไรนะ ตื่นไม่ทันเหมือนกัน ฉันตื่นกี่โมงนะ5 ตี 5คือแพรตื่นเช้ามาก่อน แล้วแบบหลับ <laughs> หลับไปสองรอบอะแล้วตื่นมาอีกที7:50แบบ
ช็อกมาก
ช็อกแบบ นั่งช็อกอย่างเงี้ยแบบทำอะไรดีวะทำตัวไม่ถูกอะแบบอาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบอะสภาพตอนนี้ก็คือมีแค่คิ้ว <laughs> ลิปยังไม่มีเลยตอนเนี้ย เธอแต่นี่ว่าคนอื่น8:30แน่เลยอะ
แต่ว่าไม่มีใครมาสักคนนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
8:20 8:16
ปกติ8:16เขาออกยัง
ไม่ ปกติเพื่อนเพื่อนมา8:30
เหมือนให้เราออกกำลังกายกับวิชาแบบพละทุกวันเลยอะ ใช้เวลาเดินกี่นาทีอะ10กว่าไปก็20อะ ใช้เวลาพันแสนล้านโวลต์ Smart Future อันนี้คือยันสุดในห้อง
Okay, do you guys know this website?
มายากล
Yeah, everyone's like, yeah. So, <clears throat> yeah, reliable. Reliable is a very good word.
อุ้ยเนี่ย
Oh my God, this thing has gone crazy.
แพงอยู่นะ
แต่ใบใหญ่
อยากได้อ่ะ อยากได้กระเป๋าอาจารย์ไทย
What's going on?
เป็นแบบ
It's trying to erase.
มีแม่ ดอกไม้ด้วยอะ
Okay, this thing has gone crazy.
ถามว่าเรียนหรือเปล่า
So get this.
เมื่อกี้เขาถามว่าซอสคืออะไร
โอ้
ต้องตอบว่า อะไร
When something is reliable,
Ketchup
what does it mean?
Sauce is ketchup วันนี้เราไม่ง่วงเลยปะคำเนี้ย
โอ้โห
เออ
โอ้โหไม่เห็นพี่อ่ะพี่เหมย นี่ต้องมาแบบ
เสียงพร้อมกันปะ เสียงพร้อมกันเลย
รู้สึกไม่ง่วงอ่ะ
โอ้โหง่วงเลยอ่ะ
ไม่ว่าเพราะอะไร
ไฮ เจอเพื่อนอีกแล้ว
Okay.
เริ่มจะเขิน
Video.
Yeah
พวกยังไม่เขินอีก
จริง ไม่มีใครเขินเท่าเราละ
เออ
มีแต่เรา
แต่ตั้งกล้องเองเขินเองว่า
จะกินอันนั้นน่ะมันมีปะ
อยากกินแบบพี่แทงอ่ะ
ใช่ ฉันซื้อให้ ฉันซื้อ
อ่ะคนละครึ่งมะ
ได้
อุ้ยโคตร โคตร เอาอะไรเอาได้ไม่
ก็ชีสเหมือนกันนะพี่
แค่มันชีสโห
แต่กำลังจะกินมัน เฮ้ยน่ากินมากอะ
Authority it can become addictive. Causing management issue.
เช้านี้ จีเนียสมาก ว้า สุดยอด เรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ คือตอนนี้เรากำลังจะ present
พี่เท
สภาพก่อน present <laughs> มาดูหลังพี่
ทั้งพี่ทั้งหลังน่าจะเหมือนกัน
น้อยอ่ะ
ดูว่าเขาจะคอมเมนต์อะไร
คือเขาบอกว่าเขาไม่ให้อ่านตลอด แต่คือเรา iPad พร้อม พี่ขออีกรอบได้ปะ เร็วเร็ว เร็วเร็วลอง
Are you all ready to start, Kevin?
Yeah. Okay, good morning everyone. Welcome to my presentation. My name is Kevin. Today I will talk about how the social media impacts my life as a student. And social media also helped me to find a lot of friends. The social media really make our life. That's all. Thank you very much.
The final.
Is the final slide.
Hello everyone, my name is Tang Tanapon. Welcome to my presentation.
Social media is bringing people together for international students or students who move away from home. This platform provides a virtual space for sharing and experience. กำลังจะ What? Say hi. <laughs> ขอความรู้สึกหลังพี
รู้สึกสดชื่นขึ้นพอได้พีเสร็จแล้ว
ไม่ คือตอนแรกเห็นแบมคือหลับจะหลับอยู่แล้ว พี่แทงขอความรู้สึกหลังบีได้ไหม
ใช่ไหม จะเห็นว่าจะหลับ <laughs> จะหลับจะหลับ
รู้สึกยังไงตอนพี
โอ้โหตอนพี
พี่รู้ไหมพี่แทงอ่ะคือแบบก่อนจะได้พีคือเขาแบบเบรกแป๊บนึงแล้วก็พูดอะไรอีกแป๊บนึงแล้วก็
อ๋อ
หายใจแบบ
แนะนำอาหารไทยโอ้ยมีเรื่องจะบอกพี่แทงตื่นสายวันนี้เพราะว่าไปเล่น
โอ้โหโคตรเหนื่อย
เขาบอกว่าพอพี่
ไม่ใช่ตึงตัวตึงหมดแล้ว
คือว่าถือว่าการพีผ่านไปได้ด้วยดีถึงแม้จะอ่านแบบ
อ่ะอ่ะกระตุกกระตะ <laughs> เอ๊ะกระตุกกระตะ
อย่างเงี้ย ไม่แล้วคือพอเขามองหน้าใช่ป่ะก็คือไม่ก
ไม่กล้าอ่านใช่
ล้ามองแล้วก็แบบ I think สักพักชิบหายแหละห้ามพูด opinion คือมันก็พูดได้แต่มันก็ไม่ควรพูดแบบเอ้ยมันในโปรแกรมมันแบบ
ห้ามพูดไปแบบเพราะเขาอยากได้แบบทางการหน่อย academic
ใช่แต่ดีนะเขาไม่ว่าวันเนี้ยหรือเขาอาจจะแอบเขียนในโน้ตไปแล้ว
นะเขาอาจจะแบบไม่พูดเพราะว่าอาจเวลาอาจจะไม่พอด้วยแล้วก็
เออ
มันไม่ใช่ออนไลน์ด้วยอ่ะ
เนินมากแล้วนี่ดูคอมเมนต์อันนึงเขียนว่า I am your fan คิดว่าลายมือผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออเออเออ
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
I am your fan งง ตอนนี้เรากำลังจะไป City Center
เออเออเออบอกมาเราด้วย
อีกแล้ว คือเราอะเลิกเรียนเร็วเพราะว่าคลาสเราเรียนเช้า ก็เลยได้ไป City Center บ่อยมาก เพราะว่าเลิกแล้วมันไม่มีอะไรจะทำ
อืม
ตอนนี้เหลือกันแค่2คนเพราะว่าพี่แทงไปเล่นสปอร์ตแล้ว นี่นะคะ City Center ในเวลา บ่ายสอง สว่างแบบโอ้โหยังกะเที่ยง ตอนนี้เราอยู่กันที่จอนแต่ว่าจอนของแบบค่อนข้างจะราคาแรง วันนี้แบบ free day มากเพราะว่าแพรกับแบมน่าจะช็อปกันแบบ เต็มที่
มากันสองคน
ถูกต้อง สวัสดีค่ะ เรากำลัง ตามหาหูฟังใช่ไหม หานานมาก ใจทิ่มตาบอดอยู่แล้ว นี่รุ่นนี้229จริงด้วย ไม่อะไรเลยเหรอ โอ๊ย ไม่ได้ยินใครเลย แกลองใส่ดิ ใช่ปะ หูตึงไปเลย
เสียงรอบข้างคือแบบเงียบมากแต่ยังได้ยินเสียงคนพูดอยู่
นี่มันคืออันนี้ไม่ว่า199อันนี้น่าจะได้แค่ความเท่ ทำเพื่ออะไร น่ารักอ่ะ
เฮ้ยจะสั้นแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เขายืดหนักมาก สถานการณ์ล่าสุด อยู่ร้านรองเท้า คุณแม่จะฆ่าแล้วเพราะคุณแม่บอกว่าซื้อรองเท้าได้แล้วค่ะใส่แต่คล็อก เลือกไม่ได้ หลังจากดูมา1 อาทิตย์เต็ม
ใช่หนึ่งอาทิตย์กว่าแต่หนึ่ง
ๆได้แล้วค่ะ จะเป็นลม เราได้คู่โชว์อีกอะข้างเดียว เป็นข้างเดียว
อ้าวเหรอ
คู่โชว์ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไม่โชว์ ก็คือคู่ที่ลองทุกวันทุกครั้งที่แบบมาตลอด ก็คือได้คู่นั้นกลับบ้าน คือแต่ถ้าจะรอออนไลน์อีกก็นานอะมันแบบเกือบ7 วัน
น่าจะนาน
เออ
แล้วก็แบบถ้ารอสีอีกก็อาจจะไม่มี
เออ กับสักที ตอนนี้เวลา 5:50 5:50เลย เราถึงหอแล้วแต่ว่า
เกือบเลยป้าย
ไม่เกือบ
เกือบเกือบเกือบถ้าเขาไม่จอดให้
อันนั้นคือ อ๋อ โอเค ก็คือเราอะเลยไปแค่นั้นแหละ จบ แล้วเราก็จะไปทำอาหารกินแต่เหนื่อยมากแล้วตอนนี้
ก็
เย่ แบบมาถึงหอ
มาถึงหอแล้ว
เรากำลังจะทำชาบูกิน แต่แพ้ไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่ได้ได้สักที คือมันหลายรอบจริง
สุดท้ายพี่รู้ป่ะหนูได้ข้างหนึ่งคือข้างโชว์อีกข้างหนึ่งข้างที่แบบใส่ในกล่อง
JD เหรอหรือว่า
เออ มันเหลือคู่สุดท้าย
แล้วร้านนู้นไม่มีเหรอ
ร้านนั้นมันไม่มี point ไฟมันไม่มี มันไม่น่ามีจุดสักร้านอ่ะ เออเหมือนเราคุยไม่รู้เรื่อง
เออเราคุยของเขาไม่รู้เรื่องอะ
<laughs> ตลกอ่ะ ดูดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถึง
หน่อยอ่ะ
เดินไปไหนบ้างอะไปไหนบ้างอะ
อะไรนะ
เดินทั่วเลยพี่
เดินทุกร้านทุกแบบทุกซอกทุกมุม เดินยันไอ้นั่นอ่ะจอนชั้นใต้ดินอ่ะ
เดินยอนร้านปิดปะ อืม
มีหูฟัง
ที่ฝากซื้อ แต่ยังอยู่บนห้อง
อุ้ยอยากกินอ่ะ
เอออยากกินเลยอ่ะ
อยากกินโค้ก
อันนี้นะคะเป็นสีครีมค่ะส่วนนี้เป็นสีทองไว้บาร์บีคอนไว้เดี๋ยวเรา มันอยู่ตรงข้ามเทสโก้เลย
อ๋อ
เมื่อไหร่จะจบวันของวันนี้ รู้สึกยาวนานเหลือเกิน ใช่ไหม
ใช่ คือแบบตั้งแต่7 โมงตื่นมาตั้งแต่7 โมง
วันนี้ยาวนานสุดในชีวิตละ
เหมือนแบบ
ตอนนี้กี่โมงอะ3 ทุ่ม
3 ทุ่มสว่างก็ว่าอยู่มาตั้งนานไม่มืดสักที เสียง
ไม่ได้จะโดนด่าดิ
สรุปได้อะไรปะ
ไม่ได้ เพราะอยากซื้อ hot chocolate ไปชงเอง น้ำแข็งยังไม่ได้เลย
ไม่มีใครได้อะไรเลย
ในตู้ไง
bye bye ค่ะ
แล้วค่ะ
ตึกตึกค่ะ เย้
โอ้ยชน
อยู่กับคุณแม่
อยู่ดีๆก็มีลูกมามาถูกใจมาก
มามา
มามาถูกใจมาก
มามาถูกใจจริง
อุ้ยเป็นแม่เลยเหรอ
เอามาถึงมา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 
มาเนี่ย
มามาก็ถูกใจเหมือนกัน
อุ้ยเป็นแม่เลยเหรอ
มาแบบมามาแม่มุ้ยดีมาก
ตายแล้วแต่ว่าอะไร ให้ซื้อของขวัญให้ซื้อของขวัญให้ตัวเองได้วันละหนึ่งชิ้น
แต่มาว่า
ไม่ได้
ดูก่อนนะดูก่อนนะพี่มุ้ย ดูบ้าง
ไม่ทัน อันนี้ได้อันนี้ได้อย่างเงี้ยซื้อเลย ซื้อเลยอันนี้
วันนี้แบบอยู่ดีซื้อเลยเอาเลย วันนี้มามาใจดี
เออ
มามาไทยใจจะขาด
โอ้ไม่ไหวแล้ว
จบสักที
Day ที่เท่าไหร่วะ7
โอ้อาทิตย์นึงแล้วยังไม่หายหวัดเลย โอเค
เดี๋ยวกี่โมงวะเรียนอยู่
ว้าว
อุ้ยสวย
ที่คุณแม่เลือก
เห็นไหมมันสวย มันเข้ากับเธอ
ใช่ คือตอนแรกใส่เทียบ ตอนแรกใส่แยกแล้วแบมก็เลือกอีกสีหนึ่งใช่ปะ
มันเข้ากับเธอ
แต่เราเอามาเทียบ
แล้วมาเทียบคืออันนี้คือเด่นอันนั้น drop อะอันนั้นแบบสีขาว บอกแล้วเหรอ
บอกแล้วว่าอันเนี้ยสวย